เรียนอาจารย์ผู้สอนและสวัสดีเพื่อนๆคอมพิวเตอร์ศึกษาและศิลปะทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันสานฝันเด็กศิลป์จะมานำเสนอรายงานเรื่องกล้วยค่ะ ซึ่งมีหลักสำคัญดังนี้ค่ะ ถิ่นกำเนิดของกล้วย ประวัติกล้วยในประเทศไทย การจำแนกกล้วยในประเทศไทย การขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ด การขยายพันธุ์โดยใช้หน่อค่ะ
และมีการดูแลรักษา การให้น้ำ การให้ปุ๋ย การบ่มกล้วย และมีคุณค่าทางอาหารของกล้วย ประโยชน์ในการทำสมุนไพร การแปรรูปกล้วย อาหารจากกล้วยค่ะ
ค่ะ เหตุผลที่กลุ่มของดิฉันได้เลือก เรื่องกล้วยนะคะ เพราะว่ากล้วยเป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะ นิยมปลูกกันทั่วไป แต่เราก็ยังไม่รู้สรรพคุณหรือประโยชน์ของกล้วยค่ะ กลุ่มของดิฉันจึงคิดที่จะศึกษาเรื่องนี้ค่ะ
และกลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ